อืม
ข้างหนึ่งเนี่ยจะจะบุ๋ม อีกข้างหนึ่งจะมีเนิน
อ๋อเหรอคะเออใช่ใช่ใช่
สังเกตไหมจะโค้งข้างนี้นี่คะข้างนี้จะหัก เห็นไหมคะ
เออใช่
ข้างนี้จะเนื้อจะมี
อ่า
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสรีระพี่กิตอาจจะเอียงข้างหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่งแล้วคราวนี้ข้างนี้จะหายไป
อืมอืม ใช่ดูออกนะทางนี้ดูออก
คราวนี้ เวลาเราทำเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง คือทำให้เหมือนรูปร่างเขาเลย กับเสริมให้เขาหน่อย
อืม
นะคะอันนี้แล้วแต่มุมมองเรา
อืม
บางคนก็บอกว่าเอาแบบเหมือนเขาเลยดีกว่า
อืม
ถ้าเหมือนเขาเลยเธอต้องสร้างเยอะ ถ้าถ้าเป็นความคิดครูนะ เธอต้องทำชิ้นหนึ่งอ่ะกับชิ้นหนึ่งอ่ะคนละแบบกันแล้วเอามาต่อกันมันยาก
ได้ใช่อ่า อืมอืม
ครูก็เลยว่าให้เราเลือกข้างที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วทำอีกข้างหนึ่งให้ใกล้เคียง
อืม
อย่างข้างเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ยอาจจะจะจะบุบ เธอก็อัดกาวสองชั้น เวลาเธอทำสมมุติว่ากาวข้างเนี้ยเราอัดไปทีเดียว
อืม อืมอืม
เธอดูมุมแล้วเธอก็อัดชิ้นเนี้ยซ้ำอีกทีหนึ่ง
มันเสริมให้ดู
เสริมให้เขาเขาจะได้ดูแบบว่ามีเนื้อขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
บางทีเราก็ต้องช่วยเขา แต่ถ้าเกิดว่าราคาเราไม่ได้เยอะอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องไปช่วยหรอกลูก ก็ปล่อยไปตามยถากรรมมันนึกออกว่า
อืม
คือหมายความว่าถ้าเราต้องตัดเสื้อที่ราคาแพงๆ ครูอยากจะให้เราใส่ใจ
อืม
แต่ถ้าโอเคว่าตัดไปทั่วๆไปแบบตัดใส่เล่นๆแบบนี้พี่กิตใส่เล่นๆเงี้ย เราก็ไม่ต้องคิดเยอะ โดยปกติเห็นไหมเส้นที่โค้งเนี่ยจะเป็นเส้นบ่าลูก เนื่องจากบ่าเราเนี่ยมีการก้มเงยเนี่ยมันช่วงระยะบ่า บ่ามันจะค่อมเนี่ย เพราะว่ามันมีกระดูกอยู่ชิ้นหนึ่ง
อืม
เวลาเราก้มไปแบบมันจะโค้งตรงช่วงนั้นแหละ นะคะถ้าคนอ้วนกินเข้าไปเยอะไง เนื้อมันไปพูนตรงนั้นแหละ มันถึงได้งอตรงนี้เยอะ
อืม
ถ้าคนผอมๆมันไม่ค่อยเป็น อย่างเงี้ย ถ้าอย่างพี่กิตนี่ครูถือว่าใช้ได้ละ ไม่ต้องปรับ
อืม
นะ ข้างหน้าแกก็พอดี อันนี้ก็คือครูครูก็ไม่ปรับถ้าเป็นมีแขน
อย่างพี่รัตนาพี่รัตนาตรงนี้โก่งเลย
ถ้าเป็นมีแขน
ดูหุ่นแกแหละแกไม่ทันนะ
แต่ถ้าเป็นไม่มีแขนพี่กิตก็ปรับนิดเดียวเอง เก็บนิดเดียว เฉพาะข้างหน้า คือถ้าเป็นเสื้อมีไม่มีแขนยังไงก็ต้องเก็บลูก
อืม
กี่คนมาก็ต้องเก็บ แต่เก็บมากเก็บน้อย แต่ถ้ามีแขนเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าไม่ต้องเก็บ แต่ถ้ามันเหลือเยอะสำหรับบางคน
อืม
เธอรู้ไหมว่าทำไมพวกเธอเหลือไม่เยอะ ถ้าไปสร้างที่อื่นจะเหลือเยอะ เพราะครูบอกเธอว่าเธอมีอกจริงกับอกมาตรฐาน
เออใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเธอโค้งวงแขนน่ะ มันจะพอดีของเธอ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะอกใหญ่อกเล็กก็ตาม เส้นเนี้ยมันจะโค้งได้พอดีเลย
อืม
ใช่ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ อันที่สองที่แก้ปัญหาก็คือ แนวตั้งไหล่
อืม
ถ้าเธอเอาพอดีมาตรฐาน ซึ่งเราไม่ได้มาตรฐานนะ ตรงนี้เธอจะเชิดขึ้น มันจะไม่ slope ลง
อืม
ก็จะมีปัญหาให้เนื้อที่มันเหลือเยอะ นะ ใช่ มันก็จะมาพองมากอง ตรงนี้จะสูง ตรงนี้จะกอง คราวนี้ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บไหล่มันจะ slope ตามรูปไหล่ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะ อ่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ต้องปรับ ไม่ค่ะ ตรงนี้ถ้าสำหรับเสื้อที่มีแขนไม่แก้ค่ะ อันนี้ถือว่าปกติ ถ้าแก้จะล้าง มันจะฟิตเกินไป นะ ไม่สะดวกกับผู้สูงอายุ แต่ถ้าเป็นแบบว่าวัยรุ่นสาวๆเก็บได้ เพราะว่าจะทำชุดไทยเก็บ ถ้าทำชุดธรรมดาไม่ต้องเก็บ
อืม
อ่ะ มาตรงกลางค่ะจะต้องอธิบาย เพราะเดี๋ยวคุณครูก็จะต้อง ไปแล้วให้พวกเราทำงานอย่างสงบเพราะเดี๋ยวว่าไม่ใช่เพราะอันนี้มันจะเสร็จแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้คุณครูจะสอนอีกเรื่องนึงถ้าสอนไปตอนนี้เราไม่เสร็จหรอกมันไม่ทันก็เดี๋ยวให้เคลียร์งานตรงนี้ให้เสร็จประกอบร่างใครที่ยังไม่ได้ครูดูก็พรุ่งนี้เช้าก็มาแต่เช้าให้ครูดู อันนี้สวย แต่ไม่ติดมาเลย
มาหน้าเกิด
มาหาแต่ครูทำไมสะโพกครับไปนิดนึงบวกเท่าไหร่ เนี่ยนิดนึงนะ ทำไมไม่บวกล่ะ
บวก
ล่องก้นถึงกลางก้นเท่าไหร่
ก้นถึงกลางก้น
บวกเหมือนข้างบนน่ะบวกเหมือนข้างบน
รอบสะโพกล่างเท่าไหร่ ร้อยหนึ่งบวกเก้าได้เท่าไหร่ ร้อยสิบหารสี่ ร้อยสิบหารสี่ได้อะไรอย่างนี้
ยี่สิบสองจุดห้า
ยี่สิบหก
ร้อยสิบ
เนี่ยไม่ถึงยี่สิบหกเลยได้ยี่สิบห้าครึ่ง
ร้อยสิบใช่ไหม
ยี่สิบห้ายี่สิบหกจุดสองห้า
นะ
ยี่สิบหกจุดห้าสองห้า
นี่ยังไม่ถึงอ่ะอันเนี้ยยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าครึ่ง ขอข้างหน้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเช็คข้างหน้าให้
ให้พี่
ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าครับ
ใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
เออ ไม่มีทางอะ
ไม่ใช่ ยี่สิบห้าบวกสองจุดห้า
และอันนี้แถมลดลงหายไปครึ่งเซนอีกใส่ไม่ได้หรอกมันต้องยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเนาะ
ใช่
ที่ถามเพราะว่ารู้ว่ามันไม่ใช่
แต่ถ้าเข้ารูปก็อย่างนี้ได้ไหมครับชุดราตรีก็ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งถ้า ถ้าเป็นเป็นชุดใช่ไหมลูก เธอต้องทำพอดีเขาก่อน แล้วเขามีพุงเราอาจจะต้องแยกพุงกันนิดนึงแต่ถ้าเราไม่แยกก็ได้ถ้าเขาวัดของเขาใส่พอดีมันก็พอดีไง
ก็แยก
เนี่ยอันนี้มันหายไปเซนนิดๆก็พอดีกับที่หายอ่ะ นี่ไง เนี่ยมันหายไปเนี่ย ประมาณสามเซนพอดีเลย ใช่ไหมข้าง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็พอดีอ่ะถ้าแกบวกถูกก็ถูกอ่ะ นะคะอันนี้ข้างหลังแกพอดี ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยตรงนี้คือเนื้อแกจะเต็มนะ เพราะอะไรเพราะหลังแกเว้า หลังแกไม่ได้โค้งนูนเห็นไหมตรงนี้แกก็จะใส่พอดี เนี่ยนี่คือสิ่งที่แกพอดีเนี่ยพอจับแล้วแกจะพอดีเห็นไหมอันนี้แกก็ไม่ต้องแก้ไขนอกจากพุงอย่างเดียวแกต้องแยกพุงประมาณเซนหนึ่งหรือเซนครึ่ง ส่วนข้างหน้านี่ถ้าเป็นเสื้อใส่มีแขนไม่ต้องเก็บ แต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบว่า อยากแขนเล็กๆเรียวๆก็เก็บประมาณเซนหนึ่งได้ อันนี้ก็ถือว่าปัญหาน้อยพุงอย่างเดียวที่มีปัญหา เก็บ เก็บ อ่ะใครจะลองให้ครูดูอีกลูก